ผ่านมาแล้วเนี่ยคือถ้านับดูวันนี้วันที่ สิบหก แล้วเนาะที่ทางด้านของตึกสตงแห่งใหม่ถล่มจนทำให้มีทั้งคนที่เสียชีวิตแล้วก็สูญหายจำนวนมากซึ่งยังเป็นปริศนาตกลงแล้วว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรขณะที่หลายฝ่ายก็พุ่งเป้าไปที่เรื่องของการคอร์รัปชันติดตามได้จากคอลัมน์หมายเลขเจ็ดในวันนี้เลยค่ะ
ตึกสตงแห่งใหม่มูลค่าโครงการ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทถล่มราบคาบ จากเหตุแผ่นดินไหวที่เมียนมาขนาด แปดจุดสอง ทำลายสถิติที่ไม่น่าภาคภูมิใจ เพราะเป็นตึกที่สูงที่สุดและอยู่ห่างจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวมากที่สุดในโลกที่ถล่ม ชี้ให้เห็นถึงความผิดปกติ
มันอาจจะสร้างภาพพจน์ที่ไม่ดีว่าอาคารบ้านเรือนเราอ่อนแอ หรือวิศวกรเราอาจจะไม่มีความสามารถ แต่ตอนนี้ยังยังเร็วเกินไปที่จะไปสรุปสาเหตุ
แน่นอนว่าโครงการถูกพุ่งเป้าไปที่การคอร์รัปชัน หลังถูกปูดจากอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ว่าอาจมีเงินทอนมากถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อย ล้านบาท ขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์แฉมีการจ่ายใต้โต๊ะ หนึ่งร้อย ล้านบาทให้ผู้คุมงาน ยังไม่รวมความพิลึกพิลั่นโครงสร้างผู้ถือหุ้นของบริษัทชนะการประมูล อย่างบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ สิบ ประเทศไทยซึ่งร่วมกับบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนตั้งเป็นกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี ซี อาร์ อี ซี พบแนวโน้มใช้นอมินีสามคนไทยถือหุ้น ทั้งที่สถานะไม่น่าจะถือหุ้นได้ แต่ตบตาเพื่อหวังให้ครบตามสัดส่วนที่กฎหมายกำหนดว่าต้องมีสัดส่วนถือหุ้น สี่สิบเก้าต่อ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อสงสัยทั้งหมดอยู่ในการสืบสวนของ ดี เอส ไอ หลังรับเป็นคดีพิเศษแล้ว
คณะพนักงานสอบสวนได้ สอบสวนภรรยาเขานะครับ ก็ได้ทราบว่าภรรยาเขาบอกว่า มีรายได้น้อยมากทำงานรับจ้างนะครับทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้างนั่นแหละแต่ว่ารับจ้างได้เงินเดือนแค่ ประมาณหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ
ประเด็นที่น่าคิดต่อคือแม้ไทยจะถือหุ้นในสัดส่วน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้ถือหุ้นกลับไม่ใช่นักธุรกิจตัวจริง ฉะนั้นเจ้าของเงินตลอดจนอำนาจในการทำธุรกิจน่าจะอยู่ในมือของทุนจีนหรือไม่
อิตาเลียนไทยก็บอกว่า อันเนี้ยเขาตกลงกันให้ให้จีนเวลาทำงานให้จีนทำส่วนอิตาเลียนไทยจะมาเบื้อมาขั้นตกแต่งหรือขั้น <laughs> ขั้นที่สองเลยแต่โครงสร้างเนี่ยให้จีนทำ นะแล้วก็เวลาที่บอกขาดเงินเนี่ย อิตาเลียนไทยก็บอกเฮ้ยผมก็ไม่มีหน้าที่เอาเงินมาช่วยนะแต่ผมบินไปจีนไปคุยของเงินจากจีนได้
ที่ผ่านมาบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ สิบ ประเทศไทย รับงานภาครัฐมากถึง ยี่สิบเก้า โครงการทั่วประเทศ มูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านบาท จนกลายเป็นแรงกระเพื่อมว่าจะซ้ำรอยกับตึกสตงถล่มหรือไม่ และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชัน คอลัมน์หมายเลข เจ็ด สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ